มาหาลูกก่อนจะไปทำงานจ้า ถือขั้นไปเหรอเธอ จ๊ะเอ
มาแม่
ใครจะไปเที่ยว ผู้ชูยัง
พูดชูแม่ก่อนพูดชูแม่ก่อน
มาไปหาลูกพี่น้อง พ่อ
พ่อ
นี่พ่อ ผู้ชูพ่อยังผู้ชูพ่อยังผู้ชูเสียง
พูดจูพ่อด้วย
สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะพ่อด้วยค่ะ มาไปหาลูกพี่น้องพอดีมาเจอลูกอยู่ปตท.
หนาไหม
เอาคือกูดูดิ
เป็นยังเหล็กป่ะครับ
มันคือนักมวยใช่
เป็นยังเหล็กป่ะครับ
ไม่เหมือนนักมวยจัง พอดีว่าอยู่ปตท.พอดีก็เลยโทรหาลูกอยู่ใส่พนาอยู่ปตท.เอ้า บังเอิญเจอลูกเลย ปล่อยยังป่ะ ทำไมเย็นจังเลยลูกแอร์หนูมันหนาวป่ะลูก
อืม
เอ้ย เอ้ยจะจับแจนนะจะปิดหน้าแล้วนะ จะปิดหน้าแล้วนะ อู้จูอ่ะจุมพิษจุมพิษ จุมพิษจุมพิษ จุมพิษจุมพิษ
วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม
ปล่อยเรียน
วิ่งไหม วิ่งเลย วิ่งเลยมากับแม่เลยนะ มากับแม่เลยนะ
เอาขึ้นเลยสิ
ไปข้างหลังปะ ไปข้างหลังไปลูกปะ
ไพ่แล้วนั่น
เมียคิงบ่
เดี๋ยว ลูกฉันก็เลยสีประกาไป
ไปค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงไม่หิ้งแล้ว
เอาวิ่งค่ะ
โอ๊ย
เด้งเด้งกระเด้ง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 กระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้งเดินนางเด้งกระเด้งเดินนางเด้ง
ตึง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  ส่งอย่างคือว่าใส่คือเถอะ
มาใส่มามาใส่มาลูกมา มาพี่ไหม
ไป จ้าไม่ที่ไปไหนมาไปโรงเรียนมาบอก
ไปงานน้ำ
มาอยู่คือใส่สุดคือคู่เถอะ
ไปงานน้ำบ่จ่าพะนะ บ่ได้ไปมันมาถามมาตั้งแต่ไปงานน้ำบ่ว่าซั่น
โห
มาลูกปะ
บอมันพอดีบังเอิญป่าพม่าอเมซอน
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ตึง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 
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
ตึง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 แค่ครูรู้อยู่
เด้งเด้งเด้งกระเด้ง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 กระเด้งเด้งเด้ง
เดี๋ยวเอาขาส่งสวย เฮ้ย
ขาดากใหญ่หลายเด้งเด้งเด้งกระเด้ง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 กระเด้ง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 กระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้งกระเด้งเด้งเด้ง ไปไหน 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 ไปไหนคะ ยังติดหูนี่ลูก
ถ่ายรูปป่ะพี่ไม่ถ่ายเห็นไหม โทรหาพี่ดู
ถ่ายรูปกับแม่ก่อน
ถ่ายแบบนี้ไม่สวยดิ
ยิ้ม ยิ้มหนึ่งจังอ่ะยิ้มก่อนหนึ่งจัง อ่ะแชะก่อนแชะก่อนเลย อ่ะหนึ่งสองแชะยิ้มก่อน ยิ้มฟันสวยยังนาริตายิ้มก่อนลูก โอ้ย แม่มึงตะปูบาวเว้ยแม่มึงตะปูบาวเว้ย
โอ้ยเติมน้ำมันอยู่
เขินเขิน เขินเขิน
พ่อไปแล้วนะบ๊ายบาย ไหนตา
อ่ะยิ้มยิ้มให้แม่ก่อนยิ้มให้แม่ก่อน
บ๊ายบาย
ยิ้มให้แม่ก่อน
ฮู้ฮู้ โอ้จุจุจุ
พ่อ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 
พ่อ เป่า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 เร็ว บ๊ายบาย
หนึ่งจังจัง อาจา เด้งด่าดีเด้งเด้งเด้ง
นายตากข้าอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ไปเลย ไป วิ่งเลย
คือผู้ใหญ่เถอะลูกขาอย่างคือใหญ่เถอะ อะ นางอิสตุ
อ่ะหนึ่งสอง
อิสตุ
หนึ่งสองสาม
อิสตุก่อนโอซากุอิสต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 ุ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนแม่ถ่ายรูปไปก่อน้เร็วๆ
เฮ นอนี่ตันเน่ อุโต
ตก
เอามาแล้วบัดนี้แม่คิงมาแล้วบัดนี้เอาว้าย ว้าย ว้ายย่านแล้ว ใช่สิบอกคำไหนบอกไปสิเดียนมา
มาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
จ้าสวยก่อน
จ้าสวยหรือยังโอ้
จ้าสวยก่อน
ถ่ายรูปกับพ่อกันเลย
อ่ะแม่อยู่ไหนนี่แม่
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มให้แม่ก่อน
โอ้ย ว้ายแม่คิงมาแล้ว
ผู้ชูพ่อผู้ชูพ่อผู้ชูพ่อก่อน
พูดจุพ่อก่อน เต้ปะล่ะ
ได้เยอะ
คาบอน
เดี๋ยว
โอ้
อ่ะใหม่อ่ะใหม่อ่ะยิ้มหวาน
นายเอเชียบอกนายเอมา
ยิ้มแฉ่งใครยิ้มสวยยิ้มฟันสวยหน่อยก่ะอ่ะเขินยังไงเขินสวย
ถ่ายรูปให้ดิ ชอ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 
ไปบ้าง
แฮะ
เต็งเล้งเต็งเล้งเต็งเล้งเต็ง ใครยิ้มฟันสวยเขินยังไงหนึ
หน้าขาวคอนรันเดินนางเด็กก็จุงลุงดึงดึงกันตึงดึงตึงดึงตึงดึงตึงตึงตึงลำตึงตึงปรึงตึงตึงตึงปึงปรึงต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 ึง
่ งจ้า
เด้อเดียงดางเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดางอายุเทิงน้องอยู่ตะลางเป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง
ยิ้มหวานยิ้มฟันสวย
อายเดียงเดือนางเดียงดืออายเดียงดาง
ฟันสวยยังไงนะ
หน้าขาวคอนรัน เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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  สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสามทุจ้า ไม่พอเลยนี่มันลูกพี่แม่ฟินแลนด์บ่นี่ขันเห็นน้ำทางจำได้บ่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ขันยางน้ำทางจะดูท่านได้บ่
จำได้แล้วเนาะลูกฉัน
<laughs> ฉันจะปิดหน้าแล้วนะ เออมาให้รูปไปเนี่ย
เอมาแล้วเอมาแล้ว
จะมาทำอะไรที่เริงนกกระทา
ยุ้ย คุณ
มาทำอะไรที่นี่ ใครพาเธอมา
ถ่ายรูป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปุ๊จุ่ม
หาพี่โต้นะลูกนะหาพี่โต้นะ หาพี่โต้นะคะ โอ้ยบอกคนสองคนหาลาเถอะลูก